Ohayo みなさんสวัสดีค่ะ พบกันกับช่อง Hime วาไรอีกแล้วนะคะ วันนี้แม่มากับเรื่องไซโจฟุตาริโนอิเซไกบุราริทาบิตอนที่ 5 ก่อนอื่นเลยแม่ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปให้เมย์ด้วยนะคะ เอาล่ะ ถ้าพร้อมกันแล้วเมย์ว่าไปกันเลยดีกว่าค่ะ จ้า เงินเก็บของพวกเราทะลุถึง10 ล้านแล้วค่ะ เย้ ทำได้แล้วนะ เงินที่ได้จากการขายหินเวท แล้วก็มากิจังได้คิดสูตรชาเขียวขึ้นมา กับเงินที่ได้จากการทำงานที่โรงแรมของเทเรซาทางปราสาทได้ให้ค่าตอบแทนแล้วนี่คะ ไม่จำเป็นที่ต้องหาเงินเลยนี่นา ถ้าไม่ใช่เงินที่หามาเองมันทำใจใช้ลำบากน่ะ อะ ขออนุญาตค่ะ เจ้าหญิงจากแดนใต้ต้องการเข้าพบค่ะ งั้นหรอ วันประกาศใกล้ถึงแล้วนี่นะ รีบพาเข้ามาสิ ยินดีที่ได้รู้จักค่ะท่านนักบุญ ดิฉันเป็นเจ้าหญิงจากแดนใต้เมย่าค่ะ น่ารัก ยินดีที่ได้รู้จักท่านเมย่า ฉันมากิ จิฮารุค่ะ ก่อนหน้านี้ ดิฉันได้ดื่มชาเขียวของท่านนักบุญที่คิดค้นขึ้นด้วยค่ะ อร่อยมากๆเลย <laughs> ดีใจที่ชอบนะคะ ถ้าไม่ว่าอะไรครั้งหน้า มาดื่มชาด้วยกันไหมคะ มีชาก็ต้องมีเค้กด้วยสิ จริงเหรอคะ โหโห ดูท่า นักบุญรุ่นนี้จะว่างมากเลยนะ ทั้งที่คนในปราสาทกำลังยุ่งกับการเตรียมงานเปิดตัวแท้ๆ เจ้าชายแห่งอาณาจักรไฮแลนด์ โนเฟล จริงด้วย งานของนักบุญนี่ง่ายดีเนาะ เจ้าหญิงซูเซ ท่านโนเฟล ท่านซูเซ มาถึงเร็วจังเลยนะคะ ยินดีที่ได้รู้จักครับ ท่านนักบุญ งานง่ายๆ สบายๆ คงสนุกกว่าสินะครับ ไปกันเถอะค่ะท่านพี่ อยากพักผ่อนแล้วล่ะค่ะ ก็นั่นสินะ นี่ตรงนั้นน่ะ พาไปห้องรับแขกทีสิ รับทราบค่ะ พวกนั้นคือ พวกท่านเป็นเชื้อพระวงศ์จากอาณาจักรอันห่างไกลค่ะ เช่นเดียวกับท่านเมย่า ทั้งสองคนมาขอเข้าพบค่ะ อาณาจักรอันห่างไกล แดนมนุษย์อย่างมิดแลนด์ไม่ค่อยจะมีความรู้สึกดีๆสักเท่าไหร่ครับ เมื่อกี้นี้ พูดไม่ค่อยเข้าหูเท่าไหร่เลยนะ กับพวกฉันน่ะ อาเธอร์ ไซนัส เจ้าหญิงจากแดนใต้ กับราชวงศ์จากอาณาจักรอันห่างไกลมาถึงแล้ว ไปหานักบุญกันมาแล้วเหรอ ก็นะ มีอะไร เกิดปัญหาอะไรงั้นเหรอ จากแดนใต้น่ะ ไม่มีอะไร ราชวงศ์ของอาณาจักรอันห่างไกลต่างหาก อาณาจักรนั้นต่อต้านนักบุญมานานแล้ว พวกนั้นอคติกับนายมากไม่ใช่หรอ ได้ยินจากฮันนาว่า คนจากอาณาจักรได้แสดงท่าทีบาดหมางกับนักบุญด้วยนะ ให้ตายสิเจ้าพวกนั้น คงไม่รู้ว่าสำหรับโลกนี้นักบุญสำคัญขนาดไหน นี่ก็ใกล้วันประกาศเปิดตัวแล้ว ถ้าไม่มีปัญหาอะไรเกิดขึ้น ก็คงดีสินะ ท่านนักบุญ วันนี้จะเล่นอะไรเหรอคะ อ้าว วันนี้มีแขกจากเผ่าปักษาสินะคะ เจ้าหญิงเมย่าก็มาเข้าร่วมกับพวกเราสิ งั้น มาเล่นยักษ์สีกันไหมคะ ยักษ์สีฮะ เราต้องเลือกคนที่จะเป็นยักษ์ก่อน ยักษ์จะพูดสีที่ชอบมาสีหนึ่ง ตัวอย่างเช่น พูดว่า สีขาว เราก็ต้องไปสัมผัสกับสีขาว คนที่สัมผัสกับสีไม่ทันจะโดนยักษ์ไล่จับ ก็จะเป็นยักษ์แทน น่าสนุกจัง มาเล่นกันเถอะ ถ้างั้น ฉันจะเป็นยักษ์คนแรกเอง ไม่เป็นไรหรอ เพิ่งเล่นครั้งแรก เชื่อมือฉันสิจิฮารุ เอา สีแดง ท่านนักบุญสีแดงทางนั้นค่ะ ท่านทั้งสองดูร่าเริงขึ้นแล้วค่อยยังชั่วหน่อย ถึงวันที่เจอกับราชวงศ์ของอาณาจักรจะซึมไปทั้งวันเลยก็เถอะ ช่วงหลังๆก็มาเล่นกับท่านเมย่าทุกวันเลย นี่แน่อ๊ะท่านมากิเป็นยักษ์คนต่อไปแล้วล่ะ เดินจนได้ <laughs> เอาล่ะ สีต่อไปก็คือ อะ อ้าว หล่นซะแล้ว ฉันก็ด้วย น่ารังเกียจจริง สะสมไอพิษในร่างกายน่าขนลุก ถอนตัวเหมือนรุ่นก่อนก็ดีแล้วแท้ๆ พวกแก จะอคติกับนักบุญยังไง ก็ช่าง แต่ระวังคำพูดหน่อย พวกแกเองก็เถอะ เป็นแค่เผ่านกที่เข้าร่วมกับปราสาท กล้ามาแสดงความคิดเห็นกับฉันเลยเหรอ แล้วจะทำไม ท่านพี่ พอเถอะค่ะ พูดไปก็เสียเวลาเปล่าๆ ไม่เป็นไรนะ สบายมาก แต่ก็รู้สึกไม่ดีเท่าไหร่ ทุกคนจะคิดอย่างนั้นจริงๆหรือเปล่านะ นั่นมันไม่จริงเลย ทั้งคนในปราสาท ทั้งพวกเราต่างก็รักพวกเธอนะ <laughs> ขอบคุณนะ ไซคาเนีย งานเลี้ยงก่อนวันประกาศเปิดตัว มีคนมาเยอะเลยนะ พอมีคนจ้องก็สงบใจไม่ได้เลย จริงสิ อาหารเย็นที่กินเมื่อกี้นี้อร่อยดีเนาะ ดูหรูซะด้วยสิ ท่านมากิ ท่านจิฮารุ ซุปแปลกๆเมื่อตอนเย็นคืออะไรหรอคะ นั่นเรียกว่าซุปมิโซะ เป็นซุปที่ทานเป็นปกติของอาณาจักรพวกเราค่ะ หรอคะ อร่อยมากๆเลย นี่ก็เป็นของที่ท่านนักบุญคิดค้นขึ้นมาหรอคะ เป็นท่านนักบุญรุ่นก่อนค่ะ ท่านเมย่า น่าจะอยู่ห่างจากท่านนักบุญจะดีกว่านะ ทำไมล่ะ คุยสนุกดีออกนะคะ แหม ไม่รู้หรอกหรอ ก็นักบุญน่ะ รวบรวมไอพิษไว้ที่หน้าผากนี่นา หากท่านเมย่าเข้าใกล้จะติดมลทินเอานะ ไม่ใช่ค่ะ ที่ท่านนักบุญต้องเป็นอย่างนี้ ก็เพราะพวกท่านชำระล้างไอพิษเพื่อพวกเรา ท่านพ่อบอกมาอย่างนั้นค่ะ ชำระล้าง <laughs> ผิดแล้วค่ะ นักบุญเป็นสิ่งที่รวบรวมไอพิษสำหรับโลกนี้ การมีตัวตนนั้นสกปรกค่ะ เอาล่ะ ออกไปจากงานเลี้ยงบ้าๆนี่ แล้วกลับห้องไปกับซูเซดีกว่าค่ะ คำพูดของพวกท่านจะไม่เสียมารยาทกับท่านนักบุญไปหน่อยหรอครับ คำพูดหรอ ยังไงซะ นักบุญก็เป็นแค่เครื่องทำให้อากาศบริสุทธิ์ไม่ใช่หรือไง ท่านคิดว่าเราควรมีมารยาทกับสิ่งนั้นหรอ ใช่แล้วค่ะ เหล่านักบุญไม่ใช่เชื้อพระวงศ์จากอาณาจักรไหนซะหน่อย อาจจะมาจากครอบครัวยากจนก็ได้ เขาได้รับการปฏิบัติเป็นพิเศษจากอาณาจักรนี้ หวังว่าจะไม่เหิมเกิมหรอกนะ ได้ยินว่าใช้เงินของอาณาจักรอย่างมือเปิบเลยนี่ คงใช้สถานะนักบุญตามใจชอบละสิ <laughs> ดูสิ นักบุญอึ้งไปเลย ผิดแล้วค่ะ พวกเราไม่เคยใช้เงินของอาณาจักรเลย พวกเราใช้เงินซื้อของจากเงินที่หามาได้ด้วยตัวเอง ไม่ได้เอาสถานะนักบุญไปใช้ในทางที่ผิดเลยนะคะ บ้าบอสิ้นดี พวกเราจับตามองอยู่นะ ทั้งที่วันๆเอาแต่วิ่งเล่นกับท่านเมย่าแท้ๆ โกหกชัดๆ อะไรกัน จิฮารุใจเย็นๆ มากี่จัง ที่พวกเราไม่ได้ใช้เงินของอาณาจักรเป็นเรื่องจริงค่ะ พวกเราได้รับอนุญาตให้ขายหินเวทจากหน้าผาก แล้วก็ได้เงินเดือนจากการทำงานที่โรงแรมของคนรู้จัก มันไม่ใช่เรื่องโกหก ว่าไงนะ เอะอะจังเลยนะ เกิดอะไรขึ้นหรอ เอ็ดวี่ จิฮารุ ท่านเอ็ดวี่ช่วยด้วยค่ะ นักบุญเสียมารยาทกับดิฉันค่ะ ซูเซ มากิกับจิฮารุไม่น่าจะทำอย่างนั้น คงเข้าใจอะไรผิดไปหรือเปล่า แต่ ท่านเอ็ดวี่ ท่านนักบุญไม่ผิดค่ะ ท่านซูเซบอกให้เมย่าออกห่างจากนักบุญ เพราะไอพิษมันสกปรกค่ะ เรื่องนั้นมัน พูดอะไรน่ะ พวกเราก็แค่สอนท่านเมย่าให้รู้ถึงความถูกต้องเท่านั้นเอง ซูเซ โนเฟ นักบุญเป็นสิ่งที่ขาดไม่ได้ในโลกนี้ ขอโทษทั้งสองคนซะ ให้ขอโทษเหรอ ฉันเป็นราชวงศ์นะ เป็นแขกด้วยซ้ำ หากปราศจากนักบุญ โลกนี้จะเต็มไปด้วยไอพิษ และผู้คนที่ไม่สามารถอยู่รอดได้ นั่นแหละคือความถูกต้องของโลกนี้ ที่ไม่รู้อะไร มันพวกท่านไม่ใช่เหรอ แต่สาวน้อยคนสองคนนั่นพูดเกินจริง ใช่ค่ะ เพื่อนนักบุญไร้ประโยชน์ อาณาจักรของเราควรจะใช้เงินช่วยเหลืองั้นเหรอ นักบุญก็แค่ปิงสูบเงินไม่ใช่หรือไง พอสักที คุณค่าของพวกเรา พวกท่านเป็นคนกำหนดเองค่ะ พวกเราไม่ได้เกี่ยวอะไรเลย ถ้าคิดว่าเราใช้ของสุรุ่ยสุร่าย จะไล่ไปในเมืองก็ได้ เงินก็ไม่ต้องให้ ไม่ต้องให้นั่นแหละดี โห นักบุญไม่เห็นต้องทำอย่างนั้นเลยนี่ เพื่อเป็นการแลกเปลี่ยน ช่วยคืนของของพวกเราด้วยเถอะค่ะ ของของพวกเธอ หมายถึงอะไร พวกเรามาจากอาณาจักรที่อุดมสมบูรณ์ แทบไม่ต้องคิดถึงเรื่องเสื้อผ้าหรืออาหารเลย แค่เราทำงาน เราก็สามารถซื้อของได้ตามต้องการ เราสามารถไปได้ทุกที่ ทำความรู้จักกับสิ่งต่างๆได้ทั่วทุกมุมโลก เป็นโลกแห่งอิสรภาพค่ะ ฮะ ที่เล่ากันมา พวกนักบุญมีแต่คนยากจนเท่านั้นนั่นแหละ ที่คุยน่ะ สมัยไหนแล้ว มันเปลี่ยนไปตั้งแต่นักบุญรุ่นก่อนแล้วล่ะค่ะ แต่พวกเธอมีสถานะเป็นนักบุญ ไม่ว่าจะโลกนี้หรืออาณาจักร พวกเธอจะเปลี่ยนไปตามที่ต้องการไม่ได้นี่นา ของที่ต้องการเอาคืนคืออะไร ครอบครัว คืนครอบครัวที่เลี้ยงดูพวกเรามาซะ ต่อให้นอนหลับ พ่อกับแม่ของพวกเราจะต้องตามหาพวกเราอยู่แน่ๆ พาพวกเรากลับไปหาครอบครัวด้วยเถอะค่ะ แต่พระเจ้า พวกท่านกำลังตำหนิการตัดสินใจของพระเจ้า พวกเราได้รับความกรุณามากสินะคะ ฝ่ายไหนคือคนที่ต่ำกันแน่ วันนี้คงต้องขอตัวก่อนนะคะ ต้องขอโทษด้วยที่เสียงดัง วันถัดมา วันประกาศเปิดตัวนักบุญก็ผ่านไปด้วยดี และในคืนเดียวกัน ฮึบ เท่านี้ก็เรียบร้อย กลัวหรอจิฮารุ ไม่หรอก ให้ไปกับเพื่อนซีน่ะสบายมาก งั้นเราไปกันเถอะ ฝ่าบาทแย่แล้วค่ะ มีอะไรเซรา ท่านมากิกับท่านจิฮารุไม่รู้ว่าอยู่ที่ไหน อะไรนะ แล้วลองหาหรือยัง ค่ะ ดิฉันหาทั้งในวังและนอกวังแล้ว แต่ก็ไม่เจอ ของส่วนตัวบางอย่างก็หายไป แล้วก็เจอสิ่งนี้ในห้องนอน ทิ้งจดหมายไว้หรอ ขอออกไปเที่ยวนิดหน่อยนะคะ กรุณาอย่าเป็นห่วงไปเลยค่ะ มากิ จิฮารุ เอาละค่ะ ก็จบกันไปแล้วกับตอนที่ 5 เป็นไงกันบ้าง ชอบกันไหมเอ่ย ก็ ฝากขอบคุณเพจบาระออนจีด้วยนะคะสำหรับการแปลดีๆเนาะ ก็ไม่ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะคะ บ๊ายบาย โอยาซึมิเอียงแมมิเตเนะจ้า